ต้องกลับมาที่เรื่องส่วนได้เสียที่เอาประกันภัยได้อีกครั้งนะ แต่วันนี้เราจะเจาะลึกถึงสถานะของคนที่ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสียในข้อสอบ ได้เลยครับพี่เม่น โจทย์คือ ข้อใดหมายถึงผู้มีส่วนได้เสียในเหตุที่เอาประกันภัยใช่ไหมครับ ถูกต้อง คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงแค่เจ้าของทรัพย์สินเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าเป็นส่วนได้เสียที่ชัดเจนที่สุด แต่โต้งต้องจำไว้ว่าส่วนได้เสียมันกว้างกว่านั้นมาก กว้างกว่ายังไงบ้างครับพี่เม่น มันครอบคลุมไปถึงคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โดยตรงด้วย เช่น ผู้ให้เช่าซื้ออย่างบริษัทไฟแนนซ์ พวกเขายังเป็นเจ้าของทางกฎหมายและจะเสียหาย ถ้าทรัพย์สินหายไป พวกเขาก็มีส่วนได้เสีย อ๋อ แล้วอย่างคนที่เช่าบ้านอยู่ล่ะครับ คนที่ครอบครองทับตามสัญญาเช่าก็มีส่วนได้เสียเหมือนกันนะ เพราะถึงแม้จะไม่ใช่เจ้าของบ้าน แต่ถ้าบ้านเสียหาย เราก็สูญเสียสิทธิในการใช้ประโยชน์ หรืออาจจะต้องรับผิดชอบความเสียหายด้วย นี่ก็คือส่วนได้เสียทางเศรษฐกิจ ชัดเจนเลยครับพี่แม่น สรุปคือผู้มีส่วนได้เสียไม่ได้จำกัดแค่เจ้าของ แต่รวมถึงคนที่มีความสัมพันธ์ทางกฎหมาย หรือความรับผิดชอบในทรัพย์สินนั้นๆด้วย ถ้าข้อสอบถามแบบนี้ ตอบถูกทุกข้อคือครอบคลุมที่สุด สุดยอดมากโต้ง ถ้าต้องสนใจทำอาชีพเสริมเป็นนายหน้าประกันวินาศภัย และนายหน้าประกันชีวิตแบบไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องรักษายอด และสร้างเป็นบำนาญให้เราได้ ปรึกษาพี่เม่นได้นะครับ